คนที่รวยที่สุดมักจะเป็นคนที่ทุกข์ที่สุด คนที่ดูจนที่สุด มักจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุด กว่าคนเราจะมีรถมีบ้าน มีทุกสิ่งทุกอย่าง เขาต้องเสียสละอะไรไปบ้าง พี่เคยไปบ้านคนรวยที่แบบรวยมาก บ้านหลังใหญ่มาก รถหลายคันมาก แต่อยู่คนเดียว เศร้ามาก ณ วันที่เราไม่มีอะไรเลยอ่ะ จะเป็นวันที่เรารู้ว่าใครคือเพื่อนที่แท้จริงของเรา แต่ณวันที่เรามีทุกอย่างอ่ะ จะเป็นวันที่เราไม่มีเพื่อนจริงเลยแม้แต่คนเดียว แล้วตัดมาอีกที่หนึ่งเป็นกระท่อมอยู่บนเขา ห้องเล็กมาก อยู่กันแออัดมาก ตายายพ่อแม่ลูกอยู่กันเต็มไปหมด วิ่งกันเต็มไปหมด มีเงินไหม ไม่มี ไม่มีเลย ไม่มีเงิน เขาไม่ขวนขวายว่าเขาจะต้องเป็นอะไรยังไง แต่เขามีความสุข as is คือเขามีความสุข ในแบบที่เขามี ในสิ่งที่เขามี